โอเค นะครับ การปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนเนี่ยนะครับ นะอย่างคร่าวๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ อ่าอย่างเช่น การปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับการปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ อ่า ในถนนนะครับอาจจะมีนะครับไฟ นะครับสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะครับหรือว่า มีนะครับ สะพานลอยหรือทางม้าลายนะครับให้เรา ได้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมนะครับ ถ้าเราจะเดินข้ามไปนะครับเราก็ ต้องใช้ทางพวกนี้แหละนะครับในการข้ามนะครับถ้าเราไม่ปฏิบัตินะครับตามกฎระเบียบต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้เรา เกิดอันตรายได้นะครับนะ อย่างเช่นถ้าเราเดินข้ามทางม้าลายนะครับ รอสัญญาณไฟนะครับอย่างเช่นรอให้รถหยุดก่อนนะครับ รอไฟแดงนะครับแล้วก็เราสามารถเดินเดินข้ามทางม้าลายไปได้นะครับอันนี้ก็คือการ ปฏิบัตินะครับตาม กฎจราจรนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับครอบครัวนะครับที่มีนะครับ รถยนต์ส่วนตัวหรือ รถจักรยานยนต์นะครับ การที่เรานะครับจะไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องทำไง สวมหมวกนะครับนิรภัยหรือว่าถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้อง รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นะครับ อ่าเห็นไหม ในภาพนี้นะครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นยังไงลูกนี่เห็นไหม อาจจะเกิด อุบัติเหตุนะครับความเสียหายได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเราปฏิบัติตามกฎจราจรก็จะทำให้ลดนะครับอุบัติเหตุได้ ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในชุมชนของเราก็จะมี การปฏิบัติตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีครับหรือว่าวัฒนธรรมของชุมชนนั่นเองนะครับ นะ อ่าอย่างเช่นอะไรเอ่ยที่เราปฏิบัติกันอยู่ในโรงเรียน นะครับก็คือ พิธีการไหว้ครูนะครับไหว้ครูไปทำไมก็เพื่อให้นักเรียน ระลึกถึงนะครับบุญคุณนะครับของคุณครูที่ได้สั่งสอนนะครับ เรามานะครับ ภาพที่สองเป็นอะไรเป็นพิธี อะไรเอ่ย เล่นน้ำสงกรานต์นะครับเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็เป็นพิธีเอ่อเป็นเป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีของ เอ่อ คนไทยของเรานะครับในวันสงกรานต์ก็จะมีวันอะไรลูกเรียกวันอะไรวัน วันครอบครัวใช่ไหม อ่าวันครอบครัวนะครับก็ ลูกหลานนะครับที่ทำงานอยู่ ที่ไหนเอ่ยต่างจังหวัดใช่ไหมต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ในช่วงสงกรานต์ก็จะกลับมาครับรดน้ำดำหัว นะครับปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ครับ นะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับนะ อันนี้ก็คือประเพณีนะครับประเพณีของชุมชนนะครับ ต่อมานะครับ เราได้ทราบถึงประเพณีแล้วต่อไปจะเป็นการ ช่วยเหลือกิจกรรมนะครับช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนนะ เออมีอะไรบ้างล่ะทีนี้
วิชาสังคมศึกษา KruTaweesak
กิจกรรมของชุมชนนะครับ
วิชาสังคมศึกษา
อ่านี่นะครับอย่างเช่น นะครับบริจาคช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับอย่างเช่น
อ๋อนั่งเรียน สังคม ศึกษา
บ้านของเรานะครับ
ไม่ ครู
อาจจะมีฐานะ
ถ้าขอให้จดเราก็จด
มาหน่อยนะครับอพอมีกระตุ้งกระตังนะครับ
ถ้าขอให้จดก็จด
นะ เราก็
อาจจะไม่ได้ทำอะไร
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็อะไรเอ่ยโควิดใช่ไหม นะครับโควิดระบาดนะ
ผู้คนวันนี้ส่งจันเนิร์ฟไอเทมไม่รู้ว่าใคร
บางครอบครัวก็ ยังไงล่ะ
แป้งมาเอาไปเอาของแป้งมา
ครับ หัวหน้าครอบครัว ไม่ได้ทำงานตกงานอย่างเงี้ยนะครับ ในฐานะที่เราอยู่ในชุมชนก็อาจจะแบ่งเบาช่วยเหลืออย่างเช่น บริจาคสิ่งของต่างๆนะครับอย่างเช่นอาหารนะครับ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้นะครับช่วยกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีก อีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยเหลือกันใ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 นชุมชนของเรานะครับ มีอะไรอีกบ้างเอ่ยนะครับอ่ารวมกลุ่มกันนะครับทำประโยชน์เพื่อชุมชนของเรานะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยก็อย่างเช่น ด้วยการเก็บขยะนะครับนะเก็บขยะ นะให้ชุมชนนะครับสะอาดนะครับหรือว่าช่วยกันพัฒนานะครับ ตรงไหนรกร้างก็ไปช่วยกันถางให้มันเรียบร้อยนะครับ นะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยในการพัฒนาชุมชนของเราได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ การที่ชุมชนเรานะครับจะอยู่ดีมีสุขนะครับ มีความปลอดภัยได้นะครับก็ต้อง ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับถ้า นะครับชุมชนของเรานะครับมียาเสพติดเยอะนะครับก็จะทำให้พวกเราสุ่มเสี่ยงนักเรียนเคยดูข่าวไหมครับอย่างเช่น อ่าเห็นไหมจับตัวเด็กนะครับเป็นตัวประกันนะครับ คนเมายาเสพติดจับตัวเด็กเป็นตัวประกันครับ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนที่เสพยาเสพติดนะหลอนยานะครับนะพอเราพอไม่ได้ เอ่อไม่ได้เสพยาอย่างเงี้ยก็เกิด เกิดความกังวลกระวายจิตตกนะครับกลัวคนอื่นมาทำร้ายอะไรเงี้ย ก็จับเด็กเป็นตัวประกันก็มีคนในชุมชนของเรานั่นแหละนะครับ นะเอ่อเราก็ต้องช่วยกันป้องกันครับถ้าเจอ เอ่อคนแปลกหน้านะครับเจอคนที่เราไม่คุ้น ชินมาทำตัวแปลกๆอยู่ใน ชุมชนของเรานะครับก็ให้บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ไปไปแจ้งตำรวจได้นะครับนะ มีอะไรอีกอ่าเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
ที่ผลิตในชุมชนครับ
นะครับ อ่า อุดหนุนสินค้านะครับที่ผลิตในชุมชนนะครับไหนหมู่บ้านใครมีสหกรณ์ร้านค้าบ้างเอ่ยของชุมชนบ้างเอ่ยยกมือขึ้น มีไหม แต่คุณครูเคยเห็นนะเช่นบ้านคุณครูก็ก็มีเหมือนกันนะครับเป็น เป็นสหกรณ์ร้านค้านะครับ ของชุมชน พวกนี้เขาเขาเอาไว้ทำอะไรบ้างเอ่ยนะครับก็คือก็เหมือนสหกรณ์ของเรานี่แหละลูกนะครับสหกรณ์ที่ ซื้อของมาขายนะครับซื้อของมาขายให้ให้ให้สมาชิกในชุมชนนะครับนะแต่ส่วนมากนะครับก็จะนำสินค้านะครับนำสินค้าที่ ที่อะไรที่ชุมชนนั่นแหละผลิตนะครับเอามา ขายกันนะครับนะ อย่างเช่นแถวบ้านคุณครูนะครับเขาจะผลิต เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ไอ ที่ที่ใส่ปลาลูกดักปลาเคยเห็นไหมเอ่ย เรียกว่าอะไร <laughs> คุณครูลืมจำไม่ได้นะครับเขาเอ่อ เขาก็จะสานนะครับสาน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 เสร็จแล้วก็
ไข่
จะมี หัวหน้าหรือว่าประธานนะครับประธานของ สหกรณ์ร้านค้านี่แหละนะครับของชุมชนนี่แหละไปรับซื้อมานะครับ นะก็ไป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 รับมาแล้วก็เอามาขายนะครับถ้าขายก็ก็ได้ก็ก็นำเงินไปให้กับกับกับคนที่ที่เขาทำนะครับนะประมาณนี้อย่างเช่น มีอะไรอีกอ่ะมี เอ่อที่วัด
ต้นไม้ครับ
อ่าเออได้ได้ต้นไม้ต้นไม้ก็ได้ก็มีนะครับอย่างเช่นปลูกไอเราเราเพาะปลูกต้นไม้ต่างๆตั้งไม้ดอกไม้ประดับอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพวกไม้ยืนต้น นะ เออสามารถนำมาขายใน ในสหกรณ์ได้นะครับสหกรณ์ชุมชนได้นะครับเพื่อทำให้เอ่อในในชุมชนเรานั้นอ่ะเกิดรายได้ขึ้นมานะครับนะ อ่า ทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทยนะครับ ไหนใครใครเคยเอ่อไป ไปวัดนะครับไปวัดทุกวันพระบ้างมีไหม หรือว่าผู้ปกครองใครเคยไปยกมือขึ้น โอเคนะครับโอเคเก่งมากนะครับอ่านะครับก็เป็นอีกนะครับประเพณีหนึ่งนะครับอย่างเช่นเอ่อ
ค่ะ
พ่อแม่ของเราหรือว่าปู่ย่าตายายส่วนมากนะเดี๋ยวบ้านครูก็เหมือนกันนะครับทุกวันพระนะครับท่านก็จะ เอ่อทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวหุงข้าวทำกับข้าวนะครับ อ่าแล้วก็ไปวัดนะครับไปวัดเพื่อที่จะไปตักบาตรนะครับตักบาตรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษบ้างผู้ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรนะครับมันจะทำให้เราเอ่อ ทำให้เราจิตใจดีขึ้นนะครับจิตใจดีขึ้นนะเราเราได้ไปวัดนะครับได้ไปฟังธรรมนะครับจิตใจเราก็สงบนะครับอ่าได้บุญด้วยนะครับนะ ต่อไปนะครับการดูแลรักษา นะครับ สาธารณสมบัติของชุมชนนะครับ นะมีอะไรบ้างล่ะสาธารณสมบัติของชุมชนนะครับ
ถนนครับ
ถนนก็มีมีอะไรอีก
ขยะลงในถนนครับ
เออนะครับมีถนนอาจจะมีแม่น้ำลำคลองนะครับมีเสาไฟฟ้าใช่ไหม
ได้นี่คือเหรอ
เออ
แล้วก็ห้ามทิ้งขยะในน้ำครับ
อ่า ครับ ได้ครับ อ่านะครับอ่ามีถนนมี แม่น้ำลำคลองมีเสาไฟฟ้ามี มีศาลาวัดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ในหมู่บ้านใครมีศาลาศาลาประจำหมู่บ้านมีไหม มีใช่ไหม เออมีศาลาประจำหมู่บ้านอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็คือสมบัติของชุมชนของเรานะครับนะ อ่าตอนคุณครูเป็นเด็กเนี่ยคุณครูเคย ก็ไปเล่นในศาลาวัดอย่างเงี้ยไปกับเพื่อนนะครับ เออไปกับเพื่อนนะครับก็ ไปเล่นกัน นะครับไปเล่นกัน แต่มีเพื่อนคุณครูนะครับคือไปไปทำลายไปทำลายลูกไปเขียน ไปเขียนนั่นเขียนนี่ตามเสานะครับตามเสาตามอะไรเงี้ยก็คือ ตรงเนี้ยก็คือตัวอย่างไม่ดีนะลูกตัวอย่างไม่ดีเราเราอย่าไปปฏิบัติตามนะครับดังนั้นอะไรบ้างนะอะไรที่เป็นสมบัติของชุมชนให้นักเรียนช่วยกันรักษานะครับช่วยกันรักษาจะได้ใช้ไปนานๆนะครับใช้ไปนานๆนะครับ นะถ้ามันเสียมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะต้องใช้เงินใช่ไหมใช้เงิน ในการซ่อมแซมนะครับนะเออดังนั้นเราเราอย่าไปไปทำลายนะครับสมบัติของชุมชนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ นะครับ สินค้าต่างๆเห็นไหม เนี่ยที่ที่คุณครูเคยพูดไปนะครับการจักสานต่างๆนะครับนะ อ่าในชุมชนของเราเนี่ยเขาจะมีอะไรนะ เคยได้ยินไหมโอท็อปนะลูก โอท็อปเคยได้ยินไหม โอท็อปคืออะไรก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับอ่าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ
ของ
ก็คือ ในในในตำบลนั้นอ่ะเขาเขาจะมีเขาจะมีอ่า สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนั่นเองนะครับนะอย่างเช่นบ้านคุณครู บ้านคุณครู จะมีสินค้า ที่เป็นที่โดดเด่นของจังหวัดสุรินทร์ก็คือ ผ้าไหมนะครับผ้าไหมสุรินทร์นี่สวยมากนะลูกเออ แถวบ้านคุณครูเขาก็จะทอผ้าไหมทอลายต่างๆนะครับ มี ลายช้างบ้างลายดอกไม้ลายอะไรเต็มเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะเอามาขายกันนะครับเอามาขายเพื่อจะเกิดรายได้ในชุมชนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอ่าอันนี้
ไม่ตัดต้นไม้
คืออีกอย่างหนึ่งนะครับคืออะไรเขาเขาทำอะไรตรงนี้เขาทำอะไรเอ่ยอ่ะอนุญาตให้เปิดไมค์ได้
ต้นไม้ครับ
อ่าเขาทำลายต้นไม้นะครับทำทำลายต้นไม้ของชุมชนนะครับ อย่างเช่น เอ่อมีชุมชนนะครับที่ อาจจะนะครับอาจจะ มีต้นไม้อยู่เยอะนะครับมีต้นไม้อยู่เยอะนะครับแล้วมีคนที่แสวงหาผลประโยชน์นะครับ ไป ตัดไม้เอาไปขายบ้างตัดไม้เอาไปทำฟืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เอาไปสร้างบ้านได้
เออ นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราควรตัดไหมลูกต้นไม้ของชุมชนเราเราควรเอาไปตัดไหม
ไม่ ค่ะ
เออไม่ตัดนะครับนะ
ไม่ ไม่ค่ะ
เออตัดไม่ได้นะครับมัน มันก็จะทำให้ชุมชนของเราไม่ไม่ร่มรื่น
ให้โลกร้อน
ครับเออใช่ครับ นะดังนั้น
ก็จะไม่มีต้นไม้
ไม่ควรทำนะครับนะ
ด้วยถ้าตัด
โอเค
ต้นไม้
อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรอ่ะ
เห็นเด็กคนนี้ไหมคนเด็กคนนี้ก็เขากำลังทำอะไรเอ่ย
ขโมยขนมค่ะ
ขนม
เออขโมยเขากำลังขโมย นะครับเขากำลังขโมยสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับ
ไฟ
นะ อ่าเขาหยิบโดยที่ไม่จ่ายเงินขโมยไปเลยก็เป็น
ทำไมคุณครูไป
นิสัยที่ไม่ดี
ครูเอารูปมาช้าจัง
นะครับ นิสัยที่ไม่ดีเลยนะครับนะถ้าถ้าเรามี นิสัยแบบนี้นะครับอยู่ในชุมชนเราก็จะทำให้เอ่อจะทำให้เรานะครับ
ตำรวจ
เอ่อในชุมชนของเราน่ะ
จับ
เอ่อมีมีคนไม่ดีอยู่อย่างนี้นะครับเราก็จะอยู่กันโดยไม่ปลอดภัยนะลูกนะโดยไม่ปลอดภัยนะครับ อ่ะทีนี้คุณครูให้ตอบบ้างนะครับ ตอบคุณครูนะอ่านะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับลูก อ่าข้อใดไม่จัดเป็น สาธารณสมบัติภายในชุมชนนะลองตอบดูนะ ข้อหนึ่งสนามเด็กเล่น
โทรศัพท์เคลื่อนที่ครับ
ข้อสองสวนสาธารณะสามโทรศัพท์เคลื่อนที่ตอบข้อไหนเอ่ย
สามค่ะ
ข้อสามครับ
สามครับ
ข้อสาม ข้อสามเป็นคำตอบที่
สามค่ะ
ถูกต้องนะครับข้อสามอ่าโอเคอันนี้คือให้นักเรียนลองลองตอบดูนะครับอ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งดูซิอีกข้อหนึ่งจะหมดเวลาแล้ว อ่ะ นักเรียนคิดว่าประเทศใดมีประเพณีสงกรานต์เหมือนกับประเทศไทยครับหนึ่งหรือสอง หนึ่งนี่อะไรเอ่ยสิงคโปร์เออหนึ่งสิงคโปร์สอง
สองค่ะ
สองเมียนมา
สองครับ
ค่ะ
ก็สองใช่ไหม
ครับค่ะ เมียนมาค่ะ
อ่าคำ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะครับอ่า
อะไร
นะครับข้อสองก็คือเมียนมานั่นเองนะครับเมียนมานะครับมี
สีแดงเหรอ
มีประเพณีสงกรานต์เหมือนกับเราด้วยนะครับนะโอเค
เดี๋ยวครูบอกว่า
อ่ะ
เราจะหมดเวลาเลย
จบแล้วหมดเวลาแล้วทีนี้ เดี๋ยวคุณครูนะครับ เอ่อจะเอาหน้านี้ให้ให้นักเรียนเขียนนะครับนะนักเรียนเขียนตามนี้เลยนะครับเป็นแผนผังนิดหนึ่งนะครับการดูแล สาธารณสมบัติของชุมชนนะครับ
ใช่ไหม
ดูแลรักษา
เนี่ยการดูแล
ทรัพย์สินของชุมชนไม่ทิ้งขยะนะครับลงในแม่น้ำลำคลองนะครับไม่ตัดไม้ทำลายป่าของชุมชนส่วนที่เป็นจุดจุดจุดเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ดู
เห็นที่เป็นจุดจุดจุดไหมครับลูก
อะไรเหรอ
ที่เป็นจุดจุดจุดนั้นให้นักเรียนคิดเอาเอง
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เข้าใจไหม ที่เป็นจุดๆๆนั้น ให้นักเรียนคิดเอาเองว่าเราควรดูแล สาธารณสมบัติของชุมชนอย่างไรบ้างนะครับ ตรงจุดๆๆนั้นให้นักเรียน ให้นักเรียนคิดเอง อ่าให้นักเรียนคิดเองนะครับว่า ควรเติมอะไรไปตรงนี้นะครับคุณครูให้คิดอยู่ข้อเดียวแค่นั้นเอง นอกนั้นนักเรียนก็เขียนตามหมดเลยเข้าใจไหมครับ
ครับ
อ่าเข้าใจแล้วนะครับทีนี้มันมันจะหมดเวลามันจะหมดเวลาแล้วนะลูกเดี๋ยวคุณครู
อย่า
จะไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตัดตัดไปเดี๋ยวคุณครูจะ
เขียน
เอาภาพนี้ไปลงในกลุ่มนะครับลูก
ครับ
อ่าเอาภาพนี้ไปลงในกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราจบกันแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วโอเคไหมครับ
ครับ
อ่าวันนี้คุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อน
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
อ่า
อีกหลายคุณครู
แล้วเหรอ